หนูลองใส่ดู
สั่งได้นะพ่อกัญชัยพ่อกัญชัยจะเป็นสปอนเซอร์สักชุดหนึ่งก็ทายได้นะ
สั่งใส่เองเหรอ
สั่งใส่เองเหรอ
มีอุ๋งอิ๋งพอกันใช่สิใส่แข้งอีหลาวะสันครูเอหนูบอกแล้วว่าไม่ให้ไปแอบดูเขาอาบน้ำ
ว้าดูสิ โอ้ย
เอา
หาหมอยังคะ
น่ารัก
โอ้ยหอย จะแข่งกับมิสแกนเหรอคะคุณหญิง
หอยอันดำ น่ารัก
ก็น่ารักไง
แล้วมูนีนั่งใจเสือสีฟ้ามาพร้อมนะ
รองเท้าเนี่ยรองเท้าเนี่ยยันรองเท้าใส่บ่ได้
ก็น่ารักไงก็เพราะว่า เขาพักกันรุ่นเขาถามมัน แม่ถาม
น่ารักไหม
เวกับแม่แดงถามแม่ว่า น้องจะใส่ไหมใส่ถ้าเป็นของแม่นะใส่แต่ถ้าของคนอื่น ก็ใส่
ใส่เหมือนเดิม
จับพี่หมอนไว้ จับพี่หมอนไว้มันจะหล่น
สวยมากค่ะ
อุ้ยพอดี
สูงไหม
สูง เดี๋ยว
ตายตายตายลูกเคย
ฝากตีลังกา
แม่รองเท้ามันน่ารักมาก
แม่อยากมัน
ใส่ได้ค่ะ
พี่แดง
แม่
นี่ไงใส่อยู่ข้างไหนเนี่ย
แม่แดงนะคะ เป็นคนจัดเตรียมชุดให้วันนี้
จับ
พ่อ
ฉันก็เลยเตรียมมาสองแบบ
พ่อบ่าวใต้สายอีสาน
พี่แดง วันนี้คงไม่ได้ใส่เพราะวันนี้นางไม่รู้ว่าเราเอาชุดมา ไอเกมก็เลย
เตรียมมาเหมือนกัน
ชุดมาด้วยเออ
ต้องใส่ชุดนั้น
นี่
แม่พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ต้องไปนะ สนามภู
สนามทูปาเคมี
ไม่เป็นไร
โอ้น่ารัก
มากมาก
เอามีสุ่มใหม่ด้วยอ่ะ
ส่งใหม่มาด้วย ลองก่อนไหมเราชุดกัน
แต่ต้องแก้
สวยอ่ะแม่
เพราะแก้ไขเดี๋ยวเพราะวันนี้เราไม่ได้ใส่ชุดแม่แดงไง
ไปลองในบ้านแม่ได้ไหมอ่ะ
บ้านไหน
บ้านแม่
อยู่ไหนวะบ้าน
ก็บ้านแอร์หนู
เออไปดิเปิดยัง
เปิดแล้ว
ป่ะป่ะ
โอ้แม่โอ้ยว้าโหแม่น่ารักมาก
ใส่ไว้ก่อน
แม่ปีเบิ้งตุ่มหูลูกสาว
ชุดไม่พอฉัน ไม่แก้ขึ้น มันไม่สวย
อ่ะเนี่ย
สวยมากเลยอากาศร้อนมาก อันนี้พ่ออลิสก็มา สวัสดีค่ะ พี่มอสสู้ๆอย่าเพิ่งเป็นลม เอา ทำไมไม่ใช่แม่ปานีโมของหนูแล้ว
ไม่เดี๋ยวคืนนี้ค่ะ คืนนี้ค่ะ
คืนนี้หนูจะได้เห็นปานีโม
เอาไปใส่เนี่ย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะคุณแม่ขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะ ใครตดนะ
อีสามอ่ะมันมาปล่อยพลังพิษแล้วมันก็เดินไป
ยางมาตดใส่หมูแล้วกันหนี้ซื้อๆบ่ได้ดมเป็นเพื่อนกันเลย พี่หมอนบ่ยอมนะ
วาแล้วก็ย่างหนีห้าว
แบบนี้นะบ่ยอมนะ ทั้งหมดอะเราจะให้เขาเห็นแค่แบบ
ไข่มุกไง
ชิด
ไม่พี่หมอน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 
ให้ดูแวบแวบ
เพราะว่า ตกใจเลย
แวบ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 
น่าจะเก็บ
มีปูนะ
ไปพี่หมอ
มีปูนะ ไหนปลาการ์ตูนหนูอยู่ไหน
อย่าลักกินปูอ่ะแม่ถึงเวทีล่ะ
ปลาการ์ตูนหนูอยู่ไหน
มียางมัดผมบอยมัดผมไว้ก่อน
มีเต่าเออ
ก็ได้แอบนะ
แอบด้อมม่วงบ่ได้เคยหยังบ่ ทำม่วง
ทำมอง ขอแม่ปีวันนี้เปลี่ยนสคริปต์ใช่ไหมคะ
เปลี่ยนจ้ะ
เปลี่ยนขอแม่แบบขอแม่ปีเปลี่ยนเป็นเมาเต็มร้อย
เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว
เสียงแหม
มีสองแบบ
อุ้ยมีสองแบบสามแบบคุณได้แม่
มอไซค์
พี่บอสฮะพี่บอสใส่
หนูไม่กล้าใส่เป็นกระปุกไง
กลัวไม่กล้าใส่ปลาดาวตัวนี้ไงเออไปใส่ตัวกระพุนไง
น้องคือตุ้มหู
ใช่
แม่ดูสิมันคือของจริงเลย
อันนี้คือเป็นตาหักเนี่ย
มันคือของจริงเลย
โอ้ย ปลาหมึกด้วยนี่
ปลาดาว
ไอ้ปลาดาวบ่ลูกแม่เคยปลาหมึกปลาดาวบ่ปลาดาว
ของจริงค่ะ
พี่น้องเบิ่งแต่ปลาดาวโลดบ่ต้องเบิ่งสูตรรุ่นเอาว่าสิเป็นสูตรจังไดแม่ปีก็ทันเห็นสูตรคือกัน ว่าสิถ่ายลอง
ขอคืนนะคะ
เขาก็เอาไปเก็บแล้วว่า
น่ารักมาก
หมอนพี่หมอนมาจับ เอาตรงๆไม่ถึง10
ใช่
ไม่ถึง10
ไม่เกิน10
ไม่เกิน10
ใช้คำว่าไม่เกิน10
ไม่เกิน10นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ให้ติดต่อแม่กุ้ง
มาโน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 
ครูเอนะคะ ถ้าครูเอจะตาบวมข้างหนึ่งถ้าไปเจอตาไม่บวมข้างหนึ่งแสดงว่าไม่ใช่ตัวจริงไม่ใช่ครูเอนะคะ
อันนี้จะบอกว่า
อยู่ที่วัสดุ
ใช่มันอยู่ที่วัสดุ จะบอกว่าพ่อฮักทางใต้ เอ่ยชื่อได้ไหม
พ่อ
ไม่ได้ครับไม่ได้
พ่อ บ่าว
เบา
พวกถ่ายเป็นวิดีโอแล้วส่งให้พ่อ
เบาอะไรนะเบา
พ่อบ่าวใต้สายอีสาน
มองจากมุมล่าง
บุคคลในความลับ แต่เราพูดชื่อแล้วแหละ
อ่ะแต่เขาคือความตั้งใจของเขาคืออยากได้ผ้าปาเต๊ะ
ผ้า
ผ้าปาเต๊ะคือผ้าพื้นเมืองของท้องถิ่นทางใต้ คุยก็เลือกผ้าปาเต๊ะที่ผ้าปาเต๊ะมันจะมีสองลายก็คือลายดอกไม้กับลายที่เป็น
ใช่มันไม่เก่ง
เป็นท้องทะเล
หนูมีกางเกงซับ
มีไง นั่นแหละค่ะเขาเป็นคนใต้เนาะเขาอยากได้ความเป็นท้องทะเลและผ้าพื้นเมืองบ้านเขา ก็เลยสรรหากันว่าระหว่างดอกไม้กับ ปลาท้องทะเลเนี่ยจะเอาอะไรดอกไม้ครูก็
ซึ่งดอกไม้คนทำเยอะ
ดอกไม้แล้วครูก็ทำให้รอบที่แล้วไงชุดที่ครูทำให้ก็คือเป็นชุดดอกไม้ ซึ่งก็เลยคุยกับแม่แดงว่าท้องทะเลค่ะ ยังไม่มี ใครทำด้วย
อืม
ดูซูมดู มีดาวมีปะการังมี ไข่มุก
ปากกาลังปากกาลัง
อุ้ยเลิศน่ะ
ได้อยู่เออ
น่ารัก
น้องอุ๋งอิ๋งให้กี่คะแนนคะ
ลอย
100
แล้วสิ่งที่เครียดมากที่สุดคืออะไรรู้ไหม
ต่างหู
ต่างหู
ปรึกษานี่แหละ
คือคุยกับแม่แดงนานมากต่างหู
หนูไม่ใส่
มันน่ารักมากเป็นแมงกะพรุนแล้วมันน่ารัก
กลัวไม่ใส่ไง
เครียดกันว่าจะใส่ไม่ใส่
เชื่อไหมตอนนี้พี่หมอนเห็นน้องใส่ชุดนี้คือคิดทรงผมออกแล้วอะ
เออเอาสิ
ลงอะไร
ไม่รู้
ดาวปลาดาวก็สวย
อันนี้ก็ถูกช่วงเอวพอดีเห็นไหมทำให้ตัวยาวขึ้น
ปลาดาวก็สวยอันนี้ก็สวย
เป็นไงคะแม่แดง fitting แล้วพอใจไหมคะชอบ
ใช่ค่ะแค่นิดเดียว
โทรมาแล้วฮัลโหลค่ะเปิดกล้องได้ไหมคะ
แค่คอนิดเดียวค่ะ
พอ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 
โอเคค่ะ
พอพอ
แค่คอนิดเดียวได้เลย
มาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
ได้แล้วพ่อ ใส่ได้ค่ะ
พอดีค่ะ
สวย
จะเอาไปประกวดมิสแกรนด์หน่อย
หนูประกวดมิสแกรนด์ได้เลยจริง
ลงไปใส่มิสแกรนด์เลยนะเนี่ย
ดู
ๆแล้วน่ารักเกินเบอร์มาก
ตาม มีปะการังมีปลาดาวมีตังหูก็เป็นอันนี้นะ
ชอบ
แมงกะพรุน
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนกับหอยเชลล์
แมงกะพรุนเป็นของจริงนะคะอ๋อไม่ใช่เป็นจำลองเนาะ ปลาดาวของจริง
นี่แหละ
น่ารัก
ชอบนางชอบรองเท้ามากกว่าตอนเนี้ย
ตอนนี้คือนางสนใจแต่รองเท้านี่
สนใจรองเท้ากับปลาดาวแล้วเนี่ย ปลาดาวแท้ปลาดาวแท้
ชอบไหมคะ
เอา แผนกจอบข่อยไปใช้เบิดแล้ว อย่าบอกว่าพอการใช้ตดแล้วก็หนีเด้อ
ไปแล้วพ่อการไปแล้ว พี่หมอนไม่ร้อนหรอ
ร้อนมากแต่ว่าห้องไอ้ที่นี่มันมิดชิดไง ห้องนี้มันมิดชิดกำลังลองชุดกันอยู่
อ๋อกำลังคุยนี้กันอยู่ใช่ไหม
ซ่า ลองชุดคุยฟังเสียงได้นะ ใช่
พี่หมอนอยู่เอาหน้าโผล่ไว้สัก8
พี่
นาทีไหม
ฮะ ไหนเอาดูสภาพเอาดูให้เขาดูสภาพพี่หมอนสิ
พี่หมอนสวยพี่หมอนแสงมันสวยช่วงนี้จริง
ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะกะฝากไว้สำนีก่อนกะ
เนาะ
กลุ่มปิดเด้อจ้ามือนี้มีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ
ๆมีพี่
พระเอกคายอ้อค่ะพระเอกคายอ้อสองท่านเลยนะคะ
มี มีพิเศษกับพิเศษสุดๆ
พิเศษสุดๆคือพี่เน็ก
ใส่มาภาพ
นะคะพี่เน็ก
<laughs> ไม่ใช่บอลโชว์ใช่ไหม
ส่วนพิเศษเฉยๆ
มาก
พิเศษเฉยๆคือ
<coughs>
สดมาก
บอสโจยมนินทร์นะคะ
บอลโชว์เนาะ
ค่ะก็
นี่นั่งคิดแบบจนปวดหัว
บอสโจนะคะก็ไม่รู้ว่าจะมาไหมนะสิ
มาอยู่
จะมาหรือเปล่านะ
เขาบอกให้ซ้อมเพลงเซตตั้งแต่4 โมงมันเด็
จะมาบอสโจจะมาหรือเปล่านะ
ต้องลุ้นนะ
แล้วไปเจอกันในไลฟ์สดนะคะทักไปได้เลยนะคะสาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจนะคะเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมนะ
ในไลฟ์สดต่อเขาเนาะ
แต่นางอย่างเงี้ย
จ๊ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคอ่ะ